ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าสถานีนาโกย่านะครับในช่วงเช้า เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสนะครับ ไปที่เมืองทาคายาม่าแล้วก็เมืองชิราคาวาโกะในจังหวัดกิฟุนะครับ
来说，只要有伞的话，应该是影响不大的啊。好。Through the left-hand side window, you can see the ski street. Keep walking down to the end of the street on your
ก่อนถึงเมืองทาคายาม่าแล้วก็มาแวะที่จุดพักรถเข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับ ตอนนี้เค้กก็อยู่บนรถบัสนะครับกำลังนั่งจากเมืองนาโกย่าไปที่เมืองทาคายามะนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เมืองทาคายาม่านะครับ ก็เป็นเมืองเก่าแก่รายล้อมไปด้วยภูเขานะครับ แล้วก็ยังคงมีบ้านเรือนที่เขาอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่สมัยเอโดะนะครับ ที่นี่เขาก็จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นลิตเติ้ลเกียวโตครับ
方向我会指给大家看，还有就是饭店啊，我都会指给大家看。好，现在那么我们跟一起来 First Street here，那是最著名的一条街啊，叫上三丁，因为公店铺都没有出来。Another famous barbecue restaurant here，酱家，另外一家著名。
ตรงนี้ก็คือแผนที่ของเมืองเก่าทาคายามะนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเรายืนอยู่ตรง ถนนคนเดินที่เป็นโซนหมู่บ้านโบราณนะครับของเมืองทาคายามะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่สะพานแดงกันต่อนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่วัดโคคุบุนจินะครับ จากนั้นเราก็จะเดินเลียบแม่น้ำเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณเลียบแม่น้ำเนี่ยครับก็คือจะเป็นตลาดเช้ามิยากาวะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ตรงเป็นปากประตูโทเรอินะครับ แล้วก็ไปที่วัดแห่งนี้ครับ แล้วก็กลับมาที่วัดตรงนี้ครับ อาหารขึ้นชื่อของที่ทาคายามะเลยก็คือเนื้อฮิดะนะครับ และนอกจากเนื้อฮิดะแล้วก็ยังมีสาเกนะครับ ที่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ ด้านหน้าเป็น Memorial Hall ของทางรัฐบาลเมืองทาคายามะ ด้านหลังเราก็คือทาคายามะ Jinya นะครับ ซึ่งเป็นอาคารรัฐบาลเก่าแก่ที่เขายังคงอนุรักษ์ไว้ครับ ในนี้จะมีค่าเข้าชมนะครับ คนละ 440 เยน สำหรับแม่น้ำวากายามะนี้นะครับ ก็เป็นตัวแบ่งขั้นกลางเมืองทาคายามะออกเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือเป็นฝั่งใหม่กับฝั่งเก่านะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ไปเดินที่สะพานแดง Nakabashi ตรงนู้นมานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดฮิตะโคคุบุนจินะครับ ซึ่งวัดนี้เก่าแก่มากๆนะครับ ด้านหลังเรานะครับ ก็เป็นต้นแปะก๊วยครับ ซึ่งมีอายุมากถึง 1,250 ปีครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็มีพระพุทธรูปที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเฮอันครับ เจดีย์3ชั้นแห่งนี้เขาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1820 เลยนะครับ ร้านดังๆก็จะมีคนต่อคิวเยอะแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดเช้ามิยากาวะนะครับ ซึ่งตั้งเลียบแม่น้ำมิยากาวะแห่งนี้เลยนะครับ อยู่ในเมืองทาคายามะจังหวัดกิฟุครับ ร้านนี้เขาขายซูชิหน้าฮิดะนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับก็คือสะพานมิยามาเอะนะครับ ซึ่งมีเสาโทเรอิตั้งอยู่บนสะพานเลยนะครับ และที่สุดท้ายเรามากันที่วัดโซเรนจินะครับ จากเมืองทาคายาม่าเมื่อเช้านะครับ เรานั่งรถมาประมาณ 45 นาทีนะครับ ก็จะมาถึงเมืองชิราคาวาโกะครับ
安出生，健康长大。所以说过去只有两个颜色，一个是金色，一个是红色。
อันนี้เป็นวิวจากจุดชมวิวด้านบนนะครับ อันนี้เขามีถ่ายรูปให้ฟรีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรูปที่เราได้นะครับ ตอนนี้เค้กอยู่ที่หอดูดาวเทนชูคาคุนะครับ ซึ่งด้านหลังเราก็คือเป็นวิวของหมู่บ้านมรดกโลกกัสโซวิลเลจนะครับ ซึ่งเป็นบ้านทรงพนมมือนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านชิราคาวาโกะครับ อยู่ที่จังหวัดกิฟุ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึก ลานจอดรถก็จะมีห้องน้ำไว้ให้บริการนะครับ แล้วก็มีศูนย์ข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยว
More. 1, 2, 3.
ในนี้ก็มีร้านไอศกรีมเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเส้นเมนหลักของหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ ของที่ระลึกก็มีมากมายเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านโอมาจินะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านหลักแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในชิราคาวาโกะนะครับทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวที่นี่ครับ หมู่บ้านแห่งนี้เขาก็เป็นบ้านเรือนที่สร้างมามากกว่า 200-300 ปีเลยนะครับ ซึ่งเขาได้รับการขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปี 1995 ครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดเมลโอเซนจินะครับ โดยสิ่งที่ทำให้วัดนี้แตกต่างจากวัดอื่นๆนะครับ ก็คือตรงประตูของหอระฆังนะครับ เขามีการมุงหลังคาสไตล์กัสโซซึคุริด้วยครับ น้ำในท่อระบายน้ำใสมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีปลาด้วย ในหมู่บ้านชิราคาวาโกะแห่งนี้เขาก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะครับ ที่เขาเปิดให้คนทั่วไปเข้าไปชมด้านในได้นะครับ อย่างที่เห็นด้านหลังเราก็คือวาดะเฮาส์นะครับ ซึ่งมีค่าเข้าชมคนละ 400 เยนครับ ซึ่งบ้านที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ เขาจะทำหลังคาเป็นสไตล์กัสโซ่ครับ ด้วยองศาที่ 60 องศานะครับ แล้วก็ถึงเวลากลับนะครับ ก็คือรถบัสเราก็จะจอดตรงฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถกลับนาโกย่ากัน อันนี้เป็นเบียร์ยี่ห้อคิรินอิชิบันนะครับ ตอนนี้เรานั่งรถผ่านปราสาทกุโจฮาจิมังนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทบนยอดเขานะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงหน้าสถานีนาโกย่าเรียบร้อยแล้วนะครับ